ค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปช่องช้างแคมปิ้งกันค่ะ คือทางขึ้นอ่ะชันมาก แต่ว่ารถเก๋งอ่ะก็สามารถขับขึ้นมาได้นะคะ แต่นี่อ้อมเอารถโฟร์วินมาก็เลยขับขึ้นง่ายหน่อย ถึงแล้ว นี่คือช่องช้างแคมปิ้งนะคะ สถานที่ที่เราจะมาพักคืนนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมและใต้ความสุข Under Happiness นะคะ และที่นี่ก็คือช่องช้างแคมปิ้ง ตอนนี้เรามาถึงก็หกโมงสิบห้านะคะ บรรยากาศก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลย ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่งนะคะ คืออากาศดีมากเลย มีลมเย็นๆนะคะ มองไปก็คือเป็นแบบวิวเลยนะคะ ภูเขาฟินมาก ตรงเนี้ยมองเห็นวิวดีมากเลยนะคะ เราเห็นแบบภูเขาอะไรอ่ะ มันก็จะเหมือนมีแบบเหมือนหมอกจางๆอ่ะ คือถ้าได้มาสัมผัสด้วยตัวเองคือมันจะฟินมากเลยนะคะ ค่ะ และเดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูห้องพักของอ้อมนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้วิวดีมาก เดี๋ยวจะแพลนไปให้ดูนะ นี่นะคะ นี่คือ ที่พักที่เราจะพักในคืนนี้นะคะ มันเป็นขนำเล็กๆเนาะ ค่ะ และนี่ก็คือขนำที่เราจะต้องพักในคืนนี้นะคะ ห้องเนี้ยไม่ไม่ได้เรียกว่าห้องสิ นี่คือขนำคืนละห้าร้อยบาทนะคะ แต่ที่เนี้ยณตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหม เราต้องเอาหมอนแล้วก็ผ้าห่มมาเองนะคะ แต่เขาก็จะมีเบาะรองนอนให้ เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ ตามมาค่ะ มันเป็นขนำเล็กๆนะ ก็เขาก็จะมีถ้าถ้าพักขนำอะค่ะ เขาก็จะมีเครื่องแบบเขาเรียกว่าเครื่อง จ่ายไฟ เครื่องสำรองไฟอะไรเงี้ย แล้วก็มีพัดลมให้เราหนึ่งตัวเนาะ ข้างในก็สำหรับแบบนอนเลยจริงๆ ก็เขาก็จะมีแค่เบาะรองนอนให้ แต่อ้อมก็คือเอาหมอนแล้วก็ผ้าห่มมาเองนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศ หน้าห้องตื่นมาตอนเช้าเราก็จะเจอมุมนี้เลยค่ะ ค่ะ และที่ช่องช้างแคมปิ้งนะคะ มีที่พักให้เราเลือกแบบสองแบบก็คือแบบขนำที่อ้อมพักนะคะ แล้วก็มีแบบเต็นท์นะคะ แบบเต็นท์นี่ก็คือมีแบบสี่คนราคาสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็สองคนราคาสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แบบขนำเนี่ยหลังละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้อ้อมมาพักอ่ะเขาลดให้เหลือห้าร้อยบาทนะคะ ส่วนหมูกระทะนะคะ เราสามารถสั่งที่นี่ได้นะคะ ชุดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะไม่สั่งหมูกระทะนะ เราก็จะมีบริการเช่าเตาจากที่นี่ได้นะคะ เขาก็จะให้เราเช่า แล้วเราสามารถซื้อหมูซื้อไก่ซื้อลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมาปิ้งย่างที่นี่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเอาของที่รถกันก่อน แล้วก็ ไปนั่งกินหมูกระทะกันค่ะ และนี่ก็คือชุดหมูกระทะของเรานะคะ ได้มาแล้วค่ะ ก็มีผักชุดใหญ่ชุดหนึ่งมีน้ำจิ้มมาให้นะคะ แล้วก็มี นี่คือชุดเนื้อของเรานะคะ มีกุ้ง มีหอย มีปูอัด มีหมู แล้วก็น่าจะเป็นลูกชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ นี่หมูของเราสุกแล้วนะคะ เอาชิ้นนี้ก่อนดีกว่า ชิ้นนี้ก่อนเลย มา คำแรก หิว ปูอัดกันบ้างนะคะ คลุกน้ำจิ้มก่อน ตากล้องเริ่มหิวอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ เอ็นดูอ่ะ <laughs> แต่ขอกินก่อนละกัน ลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวอ้อมก็จะตั้งถ่ายแล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้องได้กินด้วยนะคะ ปูอัดได้แล้ว ปูอัดของเรา นี่ก็คือร่องรอยของหมูกระทะที่เราสองคนได้กินกันไปเมื่อกี้นะคะ ก็เหลือแต่กระทะดำๆค่ะ และอ้อมก็กินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้อมก็กำลังจะเตรียมตัวอาบน้ำไปนอนนะ และพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวอ้อมจะตื่นตั้งแต่เช้าเลย เพื่อมาดูว่าพรุ่งนี้เช้าที่นี่จะมีทะเลหมอกไหมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันอีกทีว่าพรุ่งนี้จะมีทะเลหมอกไหมนะคะ ก็คืนนี้ก็แยกย้ายไปนอนกันนะคะ ฝันดีกันค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นไฟตามท้องถนนเนาะสวัสดีค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์นะคะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วนะ หกโมงยี่สิบห้านะคะ แต่อ้อมอะตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วแหละ แต่รอฟ้าแจ้งนะคะ ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปเก็บภาพกันค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศหน้าห้องนอนที่อ้อมนอนนะคะ ตื่นเช้ามาก็เห็นภูเขาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเออจะมีหมอกหรือเปล่า หรือว่าไม่มีเลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดชมวิวข้างหน้ากันนะคะ ไปดูว่าวันนี้จะมีหมอกไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน ไปค่ะ นี่เอ็กอะไม่กล้าขึ้นแน่เลย <laughs> เพราะว่ามัน มันสูง แล้วก็จุดที่เรายืนอยู่นะคะ ก็ ตรงเนี้ยเอ็กเขาไม่กล้าขึ้นมา อ้อมก็เลยต้องขึ้นมาคนเดียวนะ มันมองเห็นวิวด้านฝั่งเนี้ยได้ทั่วเลยค่ะ วิวสวยนะ แต่ว่ามันก็จะเริ่มมีหมอกจางๆ แล้วแต่อาจจะมีหมอกหรือไม่มีหมอกเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงนะ มีน้องเต่าด้วยนะคะ ที่เขาเลี้ยงไว้ เดี๋ยวอ้อมจะถ่ายให้ดูนะคะ สวัสดีเจ้าเต่า อรุณสวัสดิ์ เมื่อคืนนอนหลับดีเปล่า อากาศเย็นไหม ไม่พูด ไปค่ะ เปลี่ยนรองเท้า มันรองเท้าที่ใส่มามัน มันเดินลำบากเลยมาเปลี่ยนเป็น รองเท้าผ้าใบ วิวของที่นี่นะคะ ก็เหมือนมองเห็นได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย มันมีเนี่ยฝั่งอะพระอาทิตย์ขึ้นก็คือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่อ้อมยืนอยู่ข้างหน้านี้ ส่วนพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็อยู่ฝั่งนี้ นะคะ ค่ะ และเรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อจะไปเก็บบรรยากาศกัน ข้างล่างเนี่ยที่พักข้างล่างก็จะมีขนำเหมือนที่อ้อมพักนะคะ แล้วก็มีจุดกางเต็นท์ด้วย ตรงนี้ก็เป็นร้าน ชากาแฟนะคะ ตอนเช้า แต่วันนี้อ้อมไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างกันค่ะ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงหน้าร้อนด้วยแหละ แล้วก็เป็นวันธรรมดา แต่เจ้าของบอกว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะลูกค้าจะแน่น แต่ก็ดีแล้ว เอาเรามาวันที่คนไม่แน่นมันก็ มันก็เป็นส่วนตัวดี นี่คงจะเป็นจุดกางเต็นท์แน่นอน ก็คือถ้าเราเอาเอาเต็นท์มาเองก็ได้ หรือว่าเรามาเช่าที่นี่ก็ได้นะ ถ้าอ้อมจำไม่ผิดนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ และตรงนี้ก็คือวิวที่เราจะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็จะรอพระอาทิตย์ขึ้นกัน วันนี้อ้อมคิดว่ามันก็คงไม่น่าจะมีหมอกเยอะให้เราได้ได้เห็นหรือได้ถ่ายรูปกันนะ แต่ก็วิวที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ มันก็เป็นแบบหมอกจางๆ เดี๋ยวจะให้ตากล้องแพลนไปให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดู ห้องพัก อ้อ เดี๋ยวเราจะลงไปดูขนำ ที่พักข้างล่างกันนะคะ เนี่ยทางเดินมันชัน เราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาจุดหาจุดไต่ก่อน ไต่ลงก่อน และนั่นก็คือจากจุดที่เราลงมาเมื่อกี้ ดูคนลงข้างบนสิ อย่ากลิ้งลงมานะ ให้เดินลงมา เมื่อกี้เอาก็ไต่ลงมานี่แหละ ระวังหน่อย ตรงเนี้ยเขาก็มีขนำอยู่หลายหลังนะคะ แล้วก็ข้างล่างด้วยนะคะ ข้างล่างก็มีอยู่หลายหลายหลายหลังเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเดินกลับขึ้นไป ขึ้นไปทางไหนอะ ไป เราเดินกลับขึ้นไปดีกว่า กลับขึ้นไปทางไหนเนี่ย ทางเดิมมันชันอะ ขึ้นไปตามทางเดินนี้ดีกว่า เพราะว่าดูเหมือนเป็นแบบ รถ วิ่งได้อะ ถนนตรงเนี้ย เหนื่อย เฮ้ย เดินนิดหน่อยเหนื่อยแล้ว ถึงแม้วันนี้นะคะ เราจะไม่ได้เห็นหมอกก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราก็ถือว่าวิวที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นวิวภูเขาก็สวยไม่แพ้กันนะ มันก็แบบมองเห็นแบบเป็นหมอกจางๆอะไรอย่างนี้นะคะ ลิงเหรอ ถ้ามีลิงก็ต้องระวังกล้องอะ จริงเปล่า ไหน โกก ไหน ไหน กางเกงลิง <laughs> กางเกงในลิง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องเราเป็นคนตลกไป นี่คือทางขึ้นเรา เมื่อกี้เรามาจากจุดข้างหน้านั้นเลย แต่เราไต่ลงมา แล้วเราก็เดินกลับขึ้นมา เพราะว่าเราว่าเดินกลับขึ้นไปมันก็ลำบากนิดนึง เดี๋ยวเราก็คงจะต้องไต่ขึ้นไปอีก เช่นเคย แล้วก็ขึ้นมาจนถึงเกือบข้างบนแล้วนะคะ ดีนะเมื่อกี้ที่เปลี่ยนรองเท้าสักก่อน ไม่นั้นนะเดินลำบากแน่นอน เตรียมรองเท้าผ้าใบมา กะว่าเออเดี๋ยวต้องมาเดินไต่ๆแน่เลยก็เลยเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวแผนไปดู ข้างหน้าดีกว่า อ่ะ เดินขึ้นไปพร้อมกันค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาพ้นขอบ ภูเขาที่เรามองอยู่นะ เห็นไหม มีแสงมาแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่า เริ่มร้อนหน่อยๆ เพราะว่าเราเดิน ไปเดี๋ยวเราเดินไปถ่ายข้างล่างตรงนู่นกัน เดี๋ยวอ้อมแพนกล้องไปให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยว ไปถามเขาดูก่อนว่ามีน้ำ อะไรบ้างหรือว่า ตอนเช้าจะมี กาแฟโอวัลตินไหม แต่ว่าอ้อมกินโอวัลติน อ่า มีโอวัลตินไหมคะ เอาโอวัลตินร้อนแก้วหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ก็คือจุดที่เราจะ มานั่งชิลๆก็คือโอวัลตินที่เราสั่งนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ยังร้อนๆอยู่เลย และที่นี่นะคะก็มีกิจกรรมเดินป่าชมธรรมชาติด้วยนะคะ one day trip และที่นี่ก็มีเมนูข้าวด้วยนะคะ มีข้าวไข่เจียว ข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดพริก แล้วก็มีเตาปิ้งย่างด้วย มีลาบ มีข้าวผัด แล้วก็ สำหรับใครจะชาร์จแบตก็เขาก็คิดค่าชาร์จโทรศัพท์ชั่วโมงละ หกสิบ บาทนะคะ นั่นคือ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเรานะคะ ก็คือขนำที่เราพักเมื่อคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องอ้อมด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย